สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พามาเที่ยวภูผาม่านครับ ภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่นครับ แม่แก้วค่ะ นั่งอยู่ บ้านพัก ข้าง ภูเขานานๆที่ครับที่ ได้ มาตื่นขึ้นแล้วก็เห็นภูเขาเลยนะครับ นี่ภูเขา แม่แก้ว
ค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้แม่แก้ว มาเที่ยวภูผาม่านเลยค่ะ เห็น เห็น ผา หินผาพอดี ผามา ภูเขานี่น้อยๆอีกคือภูเขานางนอน
นี่ครับเมื่อคืนเขาพักอยู่นี่ครับ
นอนพักนี่
นี่มันพักในห้องนี้
สวยงามเลย บรรยากาศ สดชื่น
มา กินบรรยากาศ นอนอยู่ข้างภูเขาครับ นี่ครับไป นี่ครับ
ต้นหนึ่งอยู่มานาเฮากับมีแต่เฮาบ่ได้ปล่อยให้มันใหญ่
อืม
ยังสวยเลยค่ะ
นี่เมื่อคืนเขากินอยู่นี่ครับ นี่คือที่พัก ที่พัก ของ เขามาพักที่นี่ครับ มีบ้านหลายรูปแบบรูปทรง นี่ก็เป็นหนึ่งครับ นี่ก็รูปทรงหนึ่ง นี่ก็รูปทรงหนึ่ง ครับ คณะ แต่งตัวแล้วครับ บรรยากาศรอบๆของที่พัก พาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ นี่บรรยากาศบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ไปไทยไป ไปสะพานน่ะ
นี่
งามเลย
พวก
ค่ะ
คณะทัวร์ครับป้าดาว คุณโอง มาไปเที่ยวถ่ายรูปมาแล้วครับ
ค่ะค่ะสวยค่ะสวยค่ะ
นี่แม่ยุครับแม่ยุโอเค
มาพี่แก้วมาทายนี่
โอ้นี่ครับ
สวยเลย
ด้านนี้ครับด้านนี้ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวคุยหน่อยครับเห็นอะไรมาบ้างที่นี่
เห็นวิวไหมคะไปตรง
อ้าวใครจะคุย
ไปตรงโน้นตรงนั้นนะจะเป็น
ใครจะคุยใครจะคุยใครจะคุย
เรียกปิ่นด้วยลูก
ภาพที่เห็นวิว
แม่ปิ่นจ๋าสวัสดี
ภูเขา
อ๋อ
ค่ะแม่ปิ่น
เอ่ อร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ มีสะพานขาวเดินตรงไป
อ๋อ
นะคะเชิญชมค่ะ
ครับ เนี่ยไปเที่ยวมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราพักอยู่ที่ไหนนะ
นี่ค่ะบ้าน English Home
อ่าเนี่ย
ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะเจ้าของบ้าน
อ่า
นี่ก็เจ้าของบ้านค่ะ
เอาเจ้าของบ้านเหรอ
เจ้าของบ้านค่ะ
ครับ
เขาบอกนะคะ ถ้ามาที่นี่วิว
อ่า
มาตู้โทรศัพท์หน่อยจะ
ไม่ผิดหวังนะ
<laughs> จะโทร
ถ้ามาพักที่นี่ไม่ผิดหวัง
แต่แต่คิดถึงคนทางบ้านจะมาโทรศัพท์
<laughs> โอ้ครับ
ขอบคุณมากค่ะตากล้องค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันแล้วกันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ทางนี้
วิวสวยค่ะสะพานน่ะ
โอเค ครับครับ
พาคุณผู้หญิงไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> โอเค
ไหนล่ะ
มามามา
ไหนล่ะคนสวยอ่ะ
คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงคนสวย
มาถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะกำลังถามว่าคุณผู้หญิงอยู่ไหนจะพาจะพาไปดูวิวชมวิวสวยๆอยู่ด้านโน้น
ใครล่ะจะพาไปหน่อย
ค่ะ
นี่พี่ เข้าไปในซอย
อืมไปไป
มันคือมันปิดประตูได้
หาไปหาไป
โอเคนี่ครับทางไป
ประตูรั่วไหม
โอ้โห ตรงนี้สวยดีเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปอ่ะ มองมาหน่อยมองมาหน่อย เนี่ย นี่ครับเป็นเขาถ่ายวิดีโอไปก่อนครับโอเคไปเดินต่อเดินต่อนะครับ อือหือ นานๆที่มาชมบรรยากาศครับ นี่ครับบ้าน บ้านอีกชุดหนึ่งครับ อยู่ด้านล่างนะครับ มีบันไดลงนะครับ โอ้โหจับจองสถานที่ที่สวยงามมาก นี่ครับ ภูผาม่านนะครับ บ้านผาสุข
อะไรไป
อืมตรงนี้ก็เป็นนาข้าว อือหือ เนี่ยเดินต่อเดินต่อ โอ้โหตรงนี้ก็สวย สวยธรรมชาติ ธรรมชาติสรรสร้างจริงๆเนาะ อืมงามๆครับ นี่น้ำ ต้นมะพร้าว อืมไปเดินไปอีกหน่อย แล้วค่อยถ่ายภาพ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ผมก็มาเป็นครั้งแรกคือกัน ท่านผู้ชมก็ติดตามไปน้ำกันครับ เนี่ย ลงทุนหลายนะครับสะพาน สะพาน สูงครับสูง อ๋อตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน อ๋อนึกว่าจะ นึกว่าเป็นสะพานเลยไปถึงโน่น จริงๆแล้วจริงๆแล้วเป็นที่ ให้คนเดินมาชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็มาถ่ายภาพกันที่นี่ อือหือนี่ครับ โอ้โหครับ เดี๋ยวสักครู่สิ ได้ ขอท่านผู้ชม พักไปก่อนจะได้ถ่ายภาพนี้ครับทางมา สะพาน ทางบนเป็น เป็นดอกไม้ อืมสวยครับ เนี่ยมองไปทางไกล อืมนี่ครับไกลลิบลับ อ้าวเบิ่งภูเขากันครับ ภูเขา บ้านบ่มีภูเขาครับ อำเภอเขืองในจังหวัดอุบล อ่อนซ่อนหลาย นี่ภูเขาภูผาม่านครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะขอท่านผู้ชมก่อน สักครู่ ก็สิได้ ขอปิดไปก่อน ขอปิดไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่าลืมติดตาม YouTube ของแม่แก้ววสังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวดูดูคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ
กิจกรรมที่มานาเฮาค่ะ
ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม